อ่าทักทายกันเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นของวันที่สามสิบนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ วันนี้มาอยู่เดี๋ยวจะพามาดูแม่ละอองนะครับ แม่ละอองเพชรนะครับ ตอนนี้ลูกของเขาเนี่ยย้ายบ้านได้บ้านหมดแล้วนะครับ ก็หลายคนก็สงสัยว่าเราจะต้องทำอะไรไหมกับ แม่สุนัขที่ ลูกย้ายบ้านหมดแล้วนะครับ ประเด็นแรกก็คือนมนะครับ นมที่เราเห็นอยู่เนี่ยลุกขึ้นกันลุกไหม เนี่ยโชว์ตัวหน่อย อ่านมที่เราเห็นราวนมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจับเขาผูกก่อน มันจะได้โชว์เอาขึ้นกรงก็ได้ปะ ขึ้นกรงไป มาหลังจากสุนัขย้ายบ้านนะครับ เราก็จะมีนมที่ราวนมหรือแม่สุนัขที่ยังมีนมอยู่เนี่ยนะครับ เขาก็จะนมเนี่ยสามารถหายไปเองนะครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่ลูกสุนัขเขาไม่ได้ดูดนมเนาะก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ นมที่มีอยู่ก็จะหายไปเองปกตินะครับ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ สุนัขบางตัวนะครับ ในแม่สุนัขบางตัวการเลี้ยงลูกในระยะการเลี้ยงลูกเนี่ยขนเขาจะร่วงได้นะครับ ไม่ต้องตกใจถือว่าเป็นเรื่องปกติมากนะครับ แต่บางตัวก็ขนไม่ร่วงนะ เหมือนตัวเจ้าละอองเพชรเนี่ยขนก็ไม่ได้ร่วงอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าขนร่วงเราก็ หลังจากที่ลูกเขาไม่ได้กินนมแล้วนะครับ ขนเขาก็จะขึ้นได้ปกติ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะผมว่านะครับ ในส่วนของคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับ ก็คือ หลังจาก ลูกลูกสุนัขคลอดแล้ว กี่เดือนนะครับ ถึงจะ กลับมาผสมได้อีกนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูประเด็นแรกก่อนนะครับ ก็คือปกติแล้วหลังจากที่ลูกสุนัขคลอดเนี่ย ปกติแล้วก็ประมาณ สามถึงสิบสอง เดือน แม่สุนัขเขาก็จะกลับสัด โดยปกติธรรมชาติเขาก็คือกลับสัดนะครับ ก็สามารถผสมได้อีก แต่ว่าตามมาตรฐานที่สมาคมพัฒนาสุนัข ประเทศไทยเนี่ยเขากำหนดมาตรฐานไว้ก็คือต้องพักท้อง หลังจากผสมเอ้ยหลังจากคลอดครั้งแรกนี่ก็คือสี่เดือนนะครับ แปลไทยเป็นไทยก็คือสุนัขเนี่ยโดยปกติ สามถึงสิบสอง เดือนเขาจะกลับสัดหลังจากคลอดเนี่ยเขาก็จะผสมเองตามธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเราผสมก่อนสี่เดือนเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถ ผสมก่อนสี่เดือนที่ลูกสุนัขคลอดเนี่ย จะไม่สามารถจดใบเพชรได้นะครับ เพราะไม่ได้อยู่ ในระยะที่พักท้อง ตามมาตรฐานที่สมาคมเขาระบุไว้นะครับ ในส่วนตัวของผมแล้วนะครับ บางคนก็จะมีคำถามแย้งว่าอู้สี่เดือนหลังจากคลอดเนี่ยลูกแม่สุนัขยังไม่ได้พักเลยจะใช้งานเขาหนักไหมนะครับ มันก็แล้วแต่คอกนะ ผมว่าไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ส่วนตัวของผมก็แล้วแต่ดุลพินิจบางครั้ง สี่เดือนเขากลับสัด ถ้าดูร่างกายเขาสมบูรณ์มาก หรือแข็งแรงมากผมก็ผสมนะ แต่ว่าบางครั้งก็ยังดูไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แล้วอาจสามารถพักฮิต ไว้ได้นะครับก็ค่อยผสมฮีทที่สองก็แปดถึงเจ็ดเดือนก็มีแต่ส่วนมากไม่ค่อยกลับสัดหรอกสี่เดือนนะเท่าที่ผสมก็ส่วนมากก็หกเจ็ดเดือนกว่ามันจะกลับสัดครั้งหนึ่งนะสุนัขคอกผมส่วนมากกลับสัดก็สี่ถึงเจ็ดเดือนขึ้นไปนะครับมันแล้วแต่ตัวครับผมตอบยากเหมือนกัน มันก็มีหลายปัจจัยนะบางครั้งก็อยู่ที่ความสมบูรณ์เขาด้วยบางครั้งมีตัวเมียเป็นสัดนะครับก็ชวนเพื่อนเป็นสัดก็มีนะครับตอนนี้ก็มาถ่ายให้ เพื่อนๆดูกันเล่นๆเนาะทักทายกันเย็นๆประมาณนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ